ของ The Peak เนี่ยคือครับตามนโยบายของคุณพิชัยนะครับจะเน้นเรื่องของการบริการนะครับผมเน้นเรื่องของความรู้สึกลูกค้า ถ้าลูกค้าเขา happy สนุกทริปนั้นก็ถือว่า perfect แล้วเขาก็จะไม่มีเรื่องของการคอมเมนต์อะไรเกิดขึ้น ทีมงานของเราเนี่ยซึ่ง เรามาเปิดทริปที่เนี่ยนะครับหนึ่งเราใช้คนพื้นที่เขาเกิดกับสายน้ำแม่แตง สองเด็กของเราที่เป็นกัปตันหรือเซตขึ้นมาเป็นคนคนเป็นกัปตันที่ล่องแพยางเนี่ยเรามีไปฝึกอบรมตามนโยบายททคือกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นก็คือเอาคนพื้นที่เขาเกิดสายน้ำที่นี่ความเชี่ยวชาญ ความรู้ว่าแก่งไหนอันตรายแก่งไหนดีเขาจะรู้แล้วเราก็จะมีทีม Rescue เราพยายามพยายามทำเรื่องของสื่อสื่อด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฐานลูกค้าเนี่ยคือพอสมควรพอสมควรก็ถือว่าระดับหนึ่งในเรื่องของการบริการในการเรื่องของการรับส่งลูกค้าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทางทางเราเนี่ยจะเน้นเน้น ลูกค้าก่อนเรารับลูกค้าจาก hotel ก็ดีเกสต์เฮาส์ก็ดีหรือทางบริษัทเอเจนซี่ก็ดีหรือ airport อะไรก็ตามเนี่ย เอาลูกค้ามาก่อน อ่ะนี่คือหนึ่งหนึ่งไม่หลุด booking สองเขาก็จะดูเรื่องของการบริการละอาหารเรามีอะไรอ่ามีทีม staff เท่าไหร่กัปตันเป็นยังไงก็คือรักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ฮะ คนมาเที่ยวใน adventure เนี่ยซึ่งจะขัดแย้งกับหน่วยพวกกลุ่มอนุรักษ์อย่างนี้มากกว่าสิ่งสำคัญคือคุณทำยังไงได้เปิดใจกลุ่มอนุรักษ์คุณทำแล้วให้มันเป็นที่มันมันยัง green อยู่อ่ะมันไม่ใช่คุณพาลูกค้าต่างชาติมามาเที่ยวบ้านเมืองเราแล้วก็คือทำลายทำยังไงก็ได้ครับให้เขามองประเทศเรามันไม่ใช่แบบเป็นประเทศที่ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมคุณมาเที่ยว activity เกี่ยวกับธรรมชาติที่เราโชคดีมากว่า มีอยู่แล้วอ่ะมีอยู่แล้วที่ขอให้คุณอนุรักษ์ไว้สืบต่อชั่วลูกชั่วหลานแม้แต่ rafting สมมติถ้าไม่มีในโลกนี้แล้วล่องแพยางไม่มีแล้วไม่มีโปรแกรมไอ้นู่นนี่แล้วแต่คุณก็ยังลูกหลานเราก็ยังเห็นธรรมชาติที่มันยังเป็นเป็นของเขาอยู่ บริษัท The Peak Adventure Tour ที่เชียงใหม่นะครับขอขอบพระคุณนะครับกรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทางบริษัท The Peak ขอขอบพระคุณที่ ให้โอกาสทางบริษัทได้ดำเนินการเกี่ยวกับ ทัวร์ Adventure White Water Rafting หรือล่องแพยางที่แม่แตงนะครับแล้วจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบันทึกไว้ว่า บริษัท เดอะ พีค แอดเวนเจอร์ ทัวร์ จำกัด ได้รับการรับรองมาตรฐานกิจกรรมล่องแก่ง ตามมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน